อัปมงคล SWAXX ภูมิใจนำเสนอ Star Wars Battlefront ทู มหากาพย์ลุงตู่บูข้ามจักรวาล ให้เสียงภาษาไทยโดย กรอดภาษีคุณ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 
ชิบหายแล้วรถถังมาป้าป้าป้าผมผมเล่นเกมเล่นเกมใช่ใช่ใช่เล่นเกม ไม่ ไหนมาลองหน่อยสิไอเกมนี้มันดียังไงตอนนี้มันแจกฟรีอยู่ที่ Epic Store นะคุณผู้ชมคือเกมแม่งเป็นพันเลยเว้ยนะเดี๋ยวเรามาลองกันหน่อย <laughs> เฮ้ยแต่ภาพสวยมากเลยใช้ได้ไหนตอนนี้เราอยู่ฝั่ง Stormtrooper นะอีกฝั่งน่าจะเป็นแบบ Battle Droid ปะ ตอนนี้เราเป็นฝั่ง Defense นะคุณผู้ชมเราต้องป้องกันจังหวะนี้ เฮ้ยเจอละอืมปัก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  <laughs> ล่วงเลยเว้ยเออมันต้องงี้ดิเกมมันเป็นพันมันต้องแบบได้อารมณ์นิดนึงปักปักปักเลย ไหนมาอีกไหมเฮ้ยมีอีกว่ะคุณผู้ชมปัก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 เออสอง kill แล้วเอาไปก็ level up เลยว่ะคุณผู้ชมนี่ปา grenade ไปนะเกมนี้มันจะมี skill สาม skill นะคุณผู้ชมทำไมต้อง skill โอ้ <laughs> กระโดดมานี่หัวทิ่มเลยคุณผู้ชม ผมว่าสงครามอย่างเงี้ยมันต้องซุ่มยิงเว้ยเออ คุณผู้ชมปืนกระบอกอย่างใหญ่ดู item ความโกง <laughs> มี wallhack ด้วยไม่ต้องไปซื้อโปรในเกมนี้คุณผู้ชมอยากมองเห็นศัตรูให้เล่นตัว sniper แม่ง skill โกงมากเลย <laughs> skill มันโกงจริงจังเลยนะมันคือแบบมองทะลุกำแพงเลยอ่ะอู้ตรงนู้นมีหนึ่งตัวนะคุณผู้ชมสองตัวสองตัว ยิงได้ปะ ปากปาก ติดอ่ะมันติดกำแพง เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่เออ <laughs> โคตรเกียร์เลยสายนี้เวลา reload นี่มันจะมีแบบว่าระยะกดด้วยนะคุณผู้ชมถ้ากดได้ดีอ่ะมันจะ reload เร็วเหมือน Dead by เลยอ่ะ <laughs> ไอ้นี่มันหลอยหลังอ่ะโอ้โห มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเลือกยานพาหนะกันบ้างนะซึ่งเวลาจะซื้อเนี่ยมันต้องใช้ตังค์ทุกอย่างเลย เช็ดเครภาพยังกันในหนังเลยว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยสวยมากสวยมากโมเดลนี่ทำอย่างดีเลยอ่ะเฮ้ยข้างหน้าอืมสอยสอยสอยยังไง เออ <laughs> สอยจังหวะนี้คุณผู้ชมมันจะแตกแล้วยานมันจะระเบิดแล้วตามเล็งได้ด้วยคุณผู้ชมแต่เล็ง ขับยากพอตัวเลยนะเนี่ยไอเครื่องบินเนี่ยคือมันใช้เมาส์ในการบังคับไงคุณผู้ชมมันเลยแบบยากอ่ะถ้าคนเล่น Battlefield เนี่ยจะเข้าใจอารมณ์นะ เกี่ยวต้นไม้ไปเอ้า ระเบิดไปแล้ว อ้าวชิบหายแล้วต่อไปตาตูแล้วเหรอวะเฮ้ยคุณผู้ชมมีคนไล่ยิงว่ะมันยิงจากข้างล่างหรือยิงจากเครื่องบินมาวะเนี่ยจังหวะนี้ผมมุดว่ะมุดมุด <laughs> คุณผู้ชมจะมึนหัวนิดหนึ่งนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยานจะระเบิดแล้วอ้า ผมว่านะคุณผู้ชม ใบขับขี่ไม่มีไม่ต้องดีกว่า <laughs> กลับมาสายซุ่มยิงเหมือนเดิมดีกว่านี่เอากันหน่อยปากปากปาก <laughs> อุ้ยเกือบตายโถเอ้ยนิดเดียวเองคุณผู้ชม ปากเกลนโอ้โหเชี่ยเกือบตายแล้วมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห โอเคนี่ซุ่มตรงนี้เลยคุณผู้ชมสองเฮ้ยข้างหน้ามีหนึ่งตัวอืมไอ้ Battle Droid จัดเข้ากับบานสักหนึ่งสองทีได้เฉย <laughs> โอเคเฮ้ยตรงนี้มุมดีมากเลยว่ะคุณผู้ชมสองสองสองตอนนี้มันกำลังแบบว่าลุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวนะ บี บี เอท ป่ะเฮ้ย <laughs> มีหุ่นยนต์กลิ้งได้ด้วยว่ะคุณผู้ชม What the fuck แต่ตอนนี้คือแบบไปไหนไม่ได้อะไอ้รถถังอันเบลเลอร์เลยเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นยานอวกาศหรือมันคืออะไรวะเนี่ย เมื่อไหร่จะมีคนมากันนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> สอย <laughs> โคตรเกลียนว่ะคุณผู้ชมคือแบบ <laughs> ใครเห็นก็หัวเราะมาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัว เชี่ยคนนี้อะไร ผมว่ามีล้อนะจริงอ้าวเฮ้ยอ้า มา กลับมาแล้วว่ะคุณผู้ชม ส่องเลยนี่หืม โอ้โคตรเยอะมันเกิดอะไรตรงนั้นโคตรเยอะนี่หนึ่งนัดหนึ่งนัด มันมันมันหลบมันหลบสองนัดสามนัดสี่นัดเฮ้ยไม่ตายวะ reload แป๊บนึงเลย reload ลิ้นพันเลยเนี่ย เอ้ยไม่โดนโอ้โดนโดนโดน มาเอ้ยมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้วเอาปะล่ะอืมย่อยิงย่อยิงย่อยิง <laughs> มันสายย่อแล้วเนี่ยมันรู้จุดผมว่านี่ปา grenade ไปก่อน อ่ามีการเล็งรอด้วยว่ะเฮ้ยเล็งรอเราไม่ออกไปไงรอตอนมันเผลอแล้วก็เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ว้าย ตอนไหนวะเนี่ย เจอปืนคู่หน่อยเป็นยังไงนะความหล่อเท่มันต้องปืนคู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนตัวละครนอกจากไอ้สี่อาชีพหลักอะ่ะมันเป็น first person ไม่ได้นะคุณผู้ชมมันต้องเป็นแบบ third person อะไรเงี้ย มันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทำไมไม่ทำ first person ให้มันหมดไปเลย อืมมาดูนี่มันจะเก่งหรือเปล่าตัวนี้นะคุณผู้ชมคือแบบแม่สองก็บอกนี่ต้องเทพอยู่แล้วนะเออมาดิเออปาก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 อ่ะ เอ้า อะไรวะ เช็ดเค อวยไปซะเยอะล่วง <laughs> ล่วงเลยคุณผู้ชมมากลับสายที่เราถนัดเฮ้ยมีตัวเจ็ตด้วยคุณผู้ชมบินได้เจอระยะไกลหน่อยเป็นไงเคาะเคาะเคาะ <laughs> มีล้อนะผมบอกเลยอืม มันมาใกล้เลยดีกว่าจิบหายแล้วหลบหน่อยโอ้โหหลบหน่อยพระเอกมา <laughs> โอ้โห เฮ้ยข้างหน้ามีคุณผู้ชมเคาะไปเคาะไปเฮ้ยได้อยู่ สองที่สองโหโคตรเยอะเดี๋ยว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 ชิบหายแล้วอืมไม่มีตัวมา เอาดิเออเคาะเคาะปากปากปาก ไม่ตายว่ะคุณผู้ชมนิดเดียวเองอะแม่งบินหนีเดี๋ยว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 เฮ้ยข้างหน้ามี Battle Droid ตัวหนึ่ง เออ <laughs> นิ่งไปเลยยืนนิ่งกันนิ่งไปเลยมีตัวมีตัวเฮ้ยไอ้แดงตายก่อนอ่ะมันไม่เห็นผมวะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเดือดเดือดล่วงไปหนึ่งตัวอะไรไม่รู้มั่วมากตอนนี้เดี๋ยวโอ้โหรถถังอ่ะโอ้โหสองข้างสองข้างได้มาหนึ่งคิวแบบงงๆเชี่ยอะไรวะเนี่ยไปทางไหนดีวะโคตรโลกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยข้างหน้ามีตัวข้างหน้าสองปาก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  เออไม่ตายชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ยคุณผู้ชมไปไหนไม่ได้เลย เอาไงจะตายแล้วมามาดิปากเกรเนตแล้วปากปากปากเอาปะล่ะ ผมว่าโดน grenade ตัวเองตาย เฮ้ยเดี๋ยวนะมีชิวเบก้าด้วยเหรอ แม่มีบิ๊กฟุตด้วย ดีไซน์ที่บิ๊กฟุตชัดๆอืมเอาไงโอ้ลูกซองคุณผู้ชมชิวเบก้ามันใช้เหมือนลูกซองแรงมากแล้วรู้สึกว่า เราจะมีอ่าน่าจะเป็นอนาคินสกายวอล์กเกอร์ป่ะเฮ้ย เราตาม <laughs> เราตามพระเอกดีครับแม่เออต้องแบบรับบัตร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะวิ่งวนทำไมอืมขอหน่อยขอหน่อยโอ้โหโคตรแรงชิเบก้าคือแบบยิงอย่างแรงคุณผู้ชมแต่ยิงช้าอืมโอ้โหอนาคินแม่งเก็บไปแล้ว <laughs> เฮ้ย <laughs> อนาคินมันโกงจังวะมันฟันไม่กี่ทีตายเลย เฮ้ยไปข้างหน้าดีกว่าคุณผู้ชมชิบหายแล้วดาร์ธเวเดอร์มาอืมทุบก่อนเลย <laughs> กระเด็นกระเด็นก็ซ้ำซ้ำทำไมดาร์ธเวเดอร์มึงทำไมมึงเป็น โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองตัวเดี๋ยวไคโลเลน มาทำไมเนี่ยตูดาร์ธเวเดอร์ก็ตายโอ้โห เห็นแล้วจะบ้าตายคุณผู้ชมเชี่ยอะไรวะเนี่ยอู้มีมีอืมเคาะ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 อืมตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นตัวแบบตัวแรกเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ถ้าเป็นแบบในสายอาชีพนะ Assault Laser Assault Rifle ถูกปะ <laughs> ตกอังกฤษ <laughs> โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยดาร์ธเวเดอร์เคาะเคาะเคาะทำไมคราวที่แล้วมึงทำตัวไว้ โอ้โห <laughs> ยาระเบิดเลยข้างในมันน่ามีคนนะคุณผู้ชมอ้าวมีด้วยซ้ำปาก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  <laughs> ไม่ซุ่มตรงนี้เลยแล้วกันคุณผู้ชมอืมอืมอืมโอ้ยใครยิงวะ เดี๋ยว ตอนนี้มันมีสัญลักษณ์เหมือนเราอยู่นอกเขตคุณผู้ชมผมต้องวิ่งกลับเข้าไปข้างในก่อนวะ อะไรวะมันคืออะไรวะเพิ่งเคยเล่นไม่รู้เหมือนกันตรงนี้ศัตรูเยอะมากเอายังไงดีวะวิ่งขึ้นไปก่อนไปไปอือโอ้โหรัวมากรัวมากเดี๋ยวอย่าเพิ่งบ้า <laughs> ยิงยับเลย โหตอนนี้มันดันเข้ามาในยานแม่แล้วนะคุณผู้ชม ไอชิบหาย มันดันมาเร็วจังวะผมไม่รู้ว่าเราต้องเล่นยังไงอะคุณผู้ชมมันอาจจะต้องต้านให้ครบ นาทีหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์กันโอเคเดี๋ยวเรามุดเอานะคุณผู้ชมมุดแถว object มันน่าจะยิงเรายากขึ้นนะได้มีที่หลบหน่อยโอเคมาเฮ้ยเชียร์ไปก้าอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวดาร์คเวเดอร์ อือหืออือหือเกือบตายชิวเบก้าโหดมากคือระยะใกล้นี่มันโหดจริงมันตายไปแล้วเดี๋ยวเราเราอ้อมหน่อยอ้อมหน่อยเฮ้ยเดี๋ยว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  what the ไอ้นี่อีกแล้วไอ้ไคโลเลนอีกแล้วมึงสองรอบละ อืมเป็นเดือดเลยสองรอบแล้วนะคือแบบมันคู่กับดาร์ธเวเดอร์แล้วแบบปวดหัวมากนะคุณผู้ชมคือเกมนี้ใครถือ lightsaber นี่แบบเกรียนชิบหายเลย อืมเคาะแม่งเลยนี่ใครไม่รู้ ร้อนมากหัวร้อนมากไม่ไหวแล้ว ไอ้ skill ตัวนี้คืออะไรไม่รู้นะคุณผู้ชม เมื่อกี้มันโบกมือทำไมวะ เฮ้ยตัวหนึ่งตัวเคาะไปคุณผู้ชม อืมอืมอืมเอาดิจะงัดปะล่ะ เข้าหัวตายเลยแม่หน้ามันเหมือนหมามากเลยนะคุณผู้ชมไอ้หุ่นยนต์ตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามมีวะเคาะเคาะโอ้โหโคตรเยอะเลยเดี๋ยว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 มันเยอะจังวะ เดี๋ยวลองกด skill สัก skill หนึ่งนะคุณผู้ชม อ๋อตัวนี้เป็นตัววางป้อมนะคุณผู้ชม เออ ให้มันช่วยยิงได้นะเออโอเคอยู่โอเคอยู่ มาเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนิดนึง เอ้าเฮ้ยได้ assist ด้วย ได้ assist ด้วยอืมอืมเฮ้ยเดี๋ยวนะ บี บี เอส เดี๋ยวโอ้โดนช็อตว้าย โดนช็อตกระเด็นเลยวู้วู้ยิงปากปากปาก โหดจังวะ เราลองมาเปลี่ยนเป็นปืนหนักกันบ้างนะคุณผู้ชม อ่ะดูดิมันจะดีขนาดไหนอู้อนาคินรัวมากรัวมากโอ้โหแลมโบ้มากเปิดโล่ได้ด้วยโคตรเกรียนเอ้า เอ้า นึกว่ารอดแล้ว กลับมาแล้วจ้ากลับมาล้างแค้นหน่อยดี งูเดี๋ยวเดี๋ยวดาร์ธเวเดอร์ โอ้โหไอตัวนี้มัน <laughs> ผ่านเดินผ่านมาไม่เห็นผมหรือไงวะ <laughs> เขาเชื่อเลย หลบตรงนี้ได้อยู่เออเดี๋ยวเดี๋ยว บี บี เอ อีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไม่ไหวแล้วนะเปลี่ยนตัวละครหน่อยดิ เราเป็น นี่ลุคสกายวอล์กเกอร์เลยดีกว่าไปฮะท่านพ่อข้ามาแล้วจ้า มันต้องคู่กับท่านพ่ออุ้ยใช้พลัง Force กระเด็นเลยอืมฟาด What the สองทีตายคุณผู้ชมเกินเดี๋ยว โหดจังวะ วิ่งสับยิกแล้วอะตามหาเลย โคตรโกงอุ้ยโอบิวานว่ะคุณผู้ชมนี่มัน ทีมครอบครัวพ่อแม่ลูกอืม แม่ได้ตัวนี้ก็คือแบบ อืมฟาดแบบอย่างนี้เลยอ่ะคุณผู้ชม ความโกงของมันคือ damage มันล้นเหลือนะแถม skill ยังโกงอีกนะ มี skill แบบซีซีหมูอะไรเงี้ยข้างหน้ามี กระโดดฟัน กระโดดอ้าว ตายก่อนโอ้โหมียาน มียานบัลเลอร์คุณผู้ชมเจ็ดเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน lightsaber ก็ต้านไม่ได้จังหวะนี้ เจอแล้วขอ จะขอฟันสักตัวหน่อยได้ไหมพลังฟอด ใช้ทีเดียวไปหวันเลยไม่ล่าอู้สองตัวสองตัวตาย <laughs> นิ่งเลยโคตรมันเลยคุณผู้ชมเล่นตัวแบบ ถือดาบ lightsaber ในเกียนสุดแล้วนะผมว่าเอ้าโอบิวันทำอะไรตรงเนี้ยไม่ช่วยเขาเลยฮือฮือ คุณผู้ชม ยืนซุ่มแม่งตรงนี้แล้วผมว่าเฮ้ยหนึ่งตัวพลัง Force ไปทีตายเลย ซุ่มแม่งตรงนี้แล้วผมว่าเอ้ยไข่มันยิงกรดมาวะเนี่ยอืม ยิงยาพิษมาคิดว่าเป็นพี่ตูนหรือไงฮะ กันได้ด้วยมาดิกันช่องเข่งช่องเข่ง <laughs> โคตรเกรียนแม่งกันแบบโคตรน่าเกลียดเลยคุณผู้ชม <laughs> รอมันตรงนี้แหละเออ แคมป์มันตรงนี้แหละผมว่าแจ่มสุดแล้วอืมพลังฟอส กระเด็นเข้าซอกไปเลย เข้าซอกไปเลยตายเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหตายเลยคุณผู้ชม ต่อวะต่อวะรอรอรอคน ยังไงยังไง ไปหามันเลยแล้วกันเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกเขตไม่ได้ อ้าวจบละ โอ้แม่วันนี้โอ้โหสนุกมากเลยคุณผู้ชมเกมนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยรายการนะคุณผู้ชมคลิปอัพทุกวันเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปเนาะก็คลิป SWAXX เจ๋งในแบบตัวคนเองแล้วไว้เจอกัน See ya.